สวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับ แฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือปุ๋ยหมักนะครับ กองปุ๋ยหมักที่ขวัญใจชาวทุ่งกับยายแก้วแฟมิลี่ได้ทำการพลิกกลับนะครับ พี่น้อง พลิกกลับนะครับ เนื่องจากว่าข้างล่างมันย่อยสลายบ่ดีนะครับ ก็ได้พลิกออกมาข้างนอกนะครับ พี่น้อง พลิกออกมาข้างนอกแล้วครับ เอาทางนอกกลับเข้าไปทางใน เอาซุมมันเป็นแล้วกลับเข้าไป เอาซุมบ่ทันย่อยกลับออกมาข้างนอกนะครับ ผ่านไป 2-3 สัปดาห์นะครับ ที่ออกมาก็เป็นลักษณะนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ครับ ย่อยสลายเรียบร้อยพี่น้องนะครับ เย็นซ่วยๆ เลย พร้อมที่จะนำไปใช้นะครับ แล้วก็พ้อนิมิตหมายที่ดีอันหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นในกองปุ๋ยหมักเฮานั่นก็คือ กลุ่มเชื้อราไมคอร์ไรซานะครับพี่น้อง นี่นะครับ นะครับ นี่ หรือเชื้อราเส้นใยนะครับ <coughs> นะครับ ซึ่งเป็นเชื้อราชั้นสูงนะครับ ที่จะเจริญเติบโตเป็นดอกเห็ดต่อไปนะครับ ถ้ามีดอกเห็ดเกิดขึ้นจังซี่นะครับ แสดงว่าในกองปุ๋ยหมักนั้นมีเชื้อราไมคอร์ไรซาเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้อง ซึ่งเชื้อราไมคอร์ไรซานะครับ ก็ได้บอกพี่บอกน้องไปแล้วว่าประโยชน์เป็นจังไดนะครับ ช่วย <coughs> ส่งเสริมให้พืชเอาปุ๋ยไปใช้ได้มากขึ้น โดยเฉพาะธาตุฟอสฟอรัสนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นธาตุที่บ่เคลื่อนที่นะครับ ละลายน้ำยากนะครับ ถึงจะอยู่ใกล้กับฮากพืช แต่มันก็บ่ขยับเข้าไปหาฮากพืชนะครับพี่น้อง ฉะนั้นจำเป็นต้องมีเชื้อราไมคอร์ไรซาเป็นตัวช่วย นั่นก็คือไปห่อหุ้มรากพืช ให้รากพืชขยาย แล้วก็มาสัมผัสกับธาตุอาหารฟอสฟอรัสได้มากที่สุดนะครับ จึงเฮ็ดให้รากพืชดูดธาตุฟอสฟอรัสไปใช้ได้ดีขึ้นนะครับ โดยการส่งเสริมของไมคอร์ไรซานะ นี่ครับพี่น้องนี่นะครับ แรกๆ มันจะ ชาวทุ่งจะเห็นมันเป็นฝ้าขาวๆ เต็มอยู่พี่น้องนะครับ สุดท้ายมันก็จะเริ่มเติบโตมาเป็นดอกเห็ดนะครับ เราสามารถแกะเอาได้นะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ครับ และสปอร์ที่อยู่ข้างใต้นี่ เขาก็จะเริ่มเติบโตต่อไปเป็นเชื้อไมคอร์ไรซาต่อไปนะครับพี่น้อง ครับ <coughs> ผู้บางท่านว่า <coughs> ยายใส่เดินนั่นสิมันสิงามบ่น้อ มันหนีเบิดแล้วบ่ธาตุอาหารว่าซั่น ก็ยังบ่หนีครับพี่น้องนะ บ่หนีนะครับ เนื่องจากมันยังมีความชื้นนะครับ ดูดซับได้ดีอยู่นะครับพี่น้อง ดูดซับธาตุอาหารไว้อยู่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้บ่มีฝนห้ำนะครับพี่น้อง นี่ไมคอร์ไรซานะครับ คุณภาพจะยั่งหรือบ่ยั่ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งที่เฮานำไปใส่เนาะนะครับ ที่เฮานำปุ๋ยหมักจากกองนี่แหละไปใส่นะครับ แล้วมันมีผลกับพืชจังใด มีผลกับดินจังใดนะครับ ซึ่งจริงๆ ก็นำเสนออยู่เลยเนาะ อันดับแรกครับ เอามาผสมกับดินปลูกเพื่อฟื้นฟูสภาพต้นไม้เสื่อมโทรมนะครับพี่น้อง คือต้นลั่นทมซุมนี้นะครับ มันโทรม มันฮ้าง มันสิตายแน่บ่ตายแน่ เนื่องจากปาถิ่มนะครับ ก็เอาปุ๋ยหมักส่วนนั้นนะครับ มาผสมกับดินเก่าที่เขามีอยู่แล้ว แล้วก็รดน้ำนะครับ ก็ปรากฏว่ามีการแตกยอดแตกใบเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง แตกยอดแตกใบเกิดขึ้นนะครับ จากบ่มีใบก็กลายเป็นมีใบนี่คือจังซี่นะครับพี่น้อง นะครับ ก็แสดงว่าในปุ๋ยหมักนั้นมีธาตุอาหารอยู่นะครับ มีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชอยู่นะครับ บ่เสียไปไสนะครับ นี่ตัวนี้ใบเต็มเลยนะครับ หรือจะเอามาปลูกผักพี่น้องนะครับ เอามาปลูกผัก ขวัญใจชาวทุ่งเอามาผสมกับดินเก่านะครับ ดินตัวนี้ปลูกผักไปสองสามรอบแล้วพี่น้องในกระถางนี่นะครับ ขี้คร้านไปหามาใส่ใหม่ มันหลายมันหนัก ก็เลยเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกตัวเก่านั่นแหละครับ มาคลุกใส่อีกนะครับพี่น้อง แล้วก็มีการปรับสภาพดินนิดหน่อยด้วยวัสดุปูนนะครับ แล้วก็เฮาก็วัดค่า pH เบิ่งว่ามันพอดีบ่ เมื่อพอดีแล้วเฮาก็จะทำการปลูก ก็ปรากฏว่างามเลยพี่น้องนี่นะครับ นี่ ผักหอมชี ผักหอมป้อมหอมนี่นะครับพี่น้องนะ สดเจ๊งเพ่งอยู่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย ก็ล้วนแต่ปุ๋ยหมักจากกองนั่นนะครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักจากฟางข้าวกับขี้วัวนะครับนี่ หรือจะมาเป็นดินเพาะกล้านะครับพี่น้อง ก็งามนะครับนี่ มึงกล้าผักกวางตุ้งนะครับ สดเจ๊งเพ่งอยู่ก็ล้วนแต่ปุ๋ยหมักจากกองนั่นแหละพี่น้องนะครับนี่นะครับ นี่เริ่มปลูกใหม่นะครับ เอามาผสมกับดินเก่านะครับ ดินเก่าเท่านั้นนะครับพี่น้อง ดินข้างกระถางนี่ตั้งแต่ปี 2 ปีก่อนนะครับนี่ บ่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ นี่กล้าคะน้า เอามาเบิ่งใส่กับไอ้พวกกะเพราแห้งนะครับ แต่กี้ต้นมีแต่ก้างแห้งๆนี่ ขวัญใจชาวทุ่งคิดว่ามันสิตาย หักถิ่มไปหลายต้นแล้วนะครับ แต่พอหดน้ำหดในใส่ปุ๋ยเข้าไป ก็ปรากฏว่าแตกขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องนี่นะครับ นี่ ปุ้นตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นแห้งหักถิ่มหลาย เหลือเท่านั้นละ แต่พอเห็นมันแตกขึ้นมาก็เลยเซาหัก เพราะว่าเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ แม้แต่ต้นลำไยต้นนี้นะครับ พี่น้องนี่ครับ โรยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไปก็รดน้ำตาม ก็ปรากฏว่าแตกยอดครับ นี่แตกยอดนะครับ ซึ่งเป็นสภาพดินเก่าพี่น้อง ปาถิ่มมาปี 2 ปีนะครับ สำหรับต้นลำไยนะครับ โสสุดว่าสิบ่เอาแล้วนะ สุดท้ายก็ยัง เมื่อใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไปก็แตกยอดให้เห็นอีกครับ นี่พี่น้องนะครับ ถือว่าประสิทธิภาพมันยังโอเคอยู่เนาะ สำหรับปุ๋ยหมักนะครับ มูลวัวกับฟางข้าวหมักใส่กันนะครับ พี่น้องนี่ แตกยอดแตกหยังขึ้นมาเลย นี่กะเพราตัวนี้ขวัญใจชาวทุ่งหักถิ่มทั้งหลายนี่นะครับ เหลือแต่ตอนี่นะครับ แต่ซุมนี้ปาไว้ละ จากกลางกากซากจังซี่ละ แตกยอดบ่นี่ แตกยอดนะ ได้ผัดใส่กบเลยเนาะนะครับ สำหรับกะเพรานะครับ หมากนาวคือกันพี่น้องนะครับ ของหยองแข็งหยัง ปาถิ่มนะครับ พอมาฟื้นฟูใหม่ก็แตกใบแตกหยังให้เห็นนะครับ เอามาผสมกับดิน หว่านกล้าผักกะผักหอมป้อมกำลังขึ้นเลยพี่น้องนะครับ ก็ล้วนแต่ปุ๋ยหมักจากกองที่ขวัญใจชาวทุ่งเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ นี่มาผสมกับดินเพื่อปลูกผักนะครับ นี่อันให้กล้าผักนะครับ ผักกวางตุ้งอันที่หว่านอยู่ในกระถางนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ ประมาทบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยหลักของพี่น้องเกษตรกรเลย สำหรับเกษตรอินทรีย์ เกษตรลดต้นทุน เกษตรเพื่ออยากจะปรับปรุงสภาพดินนำนะครับ พี่น้องนะครับ นอกจากพืชผักต่างๆ แล้วบรรดาไม้ยืนต้นนะครับ พี่น้อง อย่างเช่นผักขาสินะครับ ได้มีการเอามาใส่นะครับ ก็เป็นปุ๋ยหมักคือกันครับพี่น้องนี่นะครับ นะครับ เฮ็ดให้สภาพดินดีขึ้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ฮากผักขาได้ขาวๆ นี่ ฮากผักขาได้ขาวๆ ขึ้นมากินนี่นะครับ นี่นะครับ ดินบริเวณโคนต้นร่วนซุยนะครับ จากดินขี้ดาก ดินในก้นสระนะครับ พี่น้อง มะพร้าวก็เริ่มแทงยอดแทงหยังให้เห็นแล้วครับนี่นะครับ ที่แรกคิดว่าสิมับเนาะ โสสุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไปนั่งขาควายห้างเป็นนายห้างอยู่พุ้นนะครับ บ่ได้มาเบิ่งนะครับ ยายแก้วแฟมิลี่ก็ยาก ช่วงแต่ไปเบิ่งเฒ่าพ่อนี่ก็แฮงป๋าคักนะครับ ไปเบิ่งพ่อเฒ่านะครับ ก็มาฟื้นใหม่บัดนี้นะครับ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าได้ลงมือเฮ็ดแล้วนะครับนี่ แตกยอดเอเล่นะครับ นี่มะพร้าวนี่ขึ้นยอดแล้วพี่น้องนี่ แทงยอดได้เห็นแล้ว หลังจากพักยอดมาตั้งหลายปีเนาะ <laughs> พักยอดมาตั้งปี 2 ปีนะครับ เริ่มแล้ว ก็ด้วยอานุภาพของปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่พี่น้องนะครับ ปุ๋ยหมักเนี่ยที่เฮาเฮ็ดเนี่ย โดยการนำปุ๋ยคอกมาหมักกับมูลสัตว์ เอ้ย หมักกับมูลสัตว์ เพราะว่านำปุ๋ยคอกมาหมักกับฟางข้าวนะครับพี่น้อง ก็คือเอาเฟืองข้าวให้งัวกิน แล้วมันเฟืองที่มันเหี่ยลงมาข้างล่าง แล้วมาปนกับขี้กับเยี่ยวมันน่ะพี่น้อง แล้วกวาดเอามากอง แล้วก็เอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักในการลดจุลินทรีย์เข้าไปแน่ คลุมผ้ายางเพื่ออบฆ่าเชื้อนะครับ จนกระทั่งย่อยสลายดี เฮาจั่งนำมาใส่นะครับพี่น้อง หมากละมุดก็ได้กินแล้วเด้พี่น้องนะครับ คันมันปาถิ่มซื่อๆ ก็สิบ่ได้กิน ของสิได้ถิ่มนะครับ สุดท้ายก็สำเร็จผลไปในระดับหนึ่งเนาะ ในระดับเริ่มต้นนะครับพี่น้อง พวกข่าพวกเครื่องเศรษฐกิจก็เหลืองเบิดนะครับ จนบ่มีผู้ใดกล้าเข้ามา โอ้ย มันปลูกถิ่มปลูกทุ่มเนาะ เพราะว่าไทบ้านเหลียวเห็นนะครับ สุดท้ายมาฟื้นใหม่นะครับพี่น้อง จากขี้ดินดากนี่เห็นบ่ ขุดขึ้นมาขาวอักลากนี่นะครับ นะครับ ดินแบบนี้ค่อนข้างจะเปลืองปุ๋ยหมักนะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเฮามีหลายก็โอเคนะครับพี่น้อง ถ้าเฮามีหลายก็โอเคนะครับ ใส่ได้นะครับ ปรับปรุงไปเรื่อย อาจจะเดือนละครั้งนะครับ สำหรับใส่นี่ คือละมุดจังซี่นะครับ ปลูกมาบ่ทันได้กินเป็นกิจลักษณะจักเทื่อ เมื่อมาเริ่มฟื้นฟู เริ่มปรับปรุงดูแลดีๆ ก็เป็นหมากให้ได้กินนะครับพี่น้อง เป็นหมากให้ได้กินแล้วนะครับ เก็บไปบ่มหลายสุดแล้วนะครับ นี่หมากอุตุเตียนอยู่นี่นะครับ ในระยะเริ่มแรกอาจจะยังบ่ทันดกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่พี่น้อง ข้างล่างนี่ก็อุดมไปด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ที่ใส่นะครับ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ที่ใส่นะครับ ร่วมกับหว่านปูนโดโลไมต์เพื่อปรับสภาพดิน ถ้าเฮาขึ้นน้ำอยู่เรื่อยๆ มีความชื้นจังซี่ เฮาก็สามารถปรับสภาพดินไปนำนะครับ เฮ็ดให้ดินอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะครับ ธาตุอาหารพืชละลายออกมาได้ในระดับที่พอดีนะครับพี่น้อง ในระดับที่สมดุลกันนะครับ พืชก็เอาไปกินได้นะครับ ก็ส่งผลมาถึงหมากถึงผลของพี่น้องนี่นะครับ นะครับ นี่จังซี่ อ่ะนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ไผมีก็รวบรวมเก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อ จะหมักจังหยังก็ได้นะครับ ที่แน่ๆก็คืออย่าป๋ามูลสัตว์นะครับ ส่วนวัสดุวัตถุดิบตัวอื่นเนี่ย บ่ว่าจะเป็นพืชผักใบไม้ใบไรเตรียมเลยครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ขุดมันนะครับ ถึงฤดูกาลขุดมันสำปะหลังนะครับ วัตถุดิบชั้นยอดอีกตัวหนึ่งก็คือใบมันสำปะหลังนะพี่น้องนะครับ นะครับ ใบมันสำปะหลังนะครับ สามารถหมักเป็นปุ๋ยหมักได้ ถ้าจะว่าไปแล้วคุณภาพดีกว่าฟางข้าวอีกครับพี่น้อง เนื่องจากว่ามีไนโตรเจนในปริมาณสูงนะครับ ถ้าเอาไปเฮ็ดเป็นอาหารสัตว์ก็มีโปรตีนในระดับสูงนะครับ 20 ถึง 25 เปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง สูสีกันกับแหนแดงเลยล่ะนะครับ สำหรับโปรตีนนะครับพี่น้อง เมื่อโปรตีนสูงนะครับ เมื่อหมักมาเป็นไนโตรเจน การเปลี่ยนโปรตีนเป็นไนโตรเจนก็มีปริมาณสูงคือกันนะครับ ใบมันสำปะหลังอย่าลืมพี่น้อง กวดใส่กระสอบไว้เลยนะครับ เอามาเป็นปุ๋ยหมัก หรือมาเฮ็ดเป็นดินปลูกใบมันสำปะหลังก็โอเคคือกัน กับใบสำสาเนี่ย จักไผเป็นไผละงานนี่นะครับพี่น้อง เอาลองไปหามาใส่เบิ่งครับช่วงนี้ พี่น้องชาวสวนมันขุดมันนะครับ ใบมันหล่น ใบมันร่วงนะครับพี่น้อง หรือลำมันที่เขาตัดเขาซ่อมแล้วเขาบ่เอานะครับ มีใบมีหยังก็ไปขอมานะครับ คันเขาให้ว่านะครับ จริงๆเขาบ่น่าจะแพงหรอกเนาะ สาใบมัน แม่นแล้วเจ้าสาใบมัน <laughs> อ่ะ มะพร้าวนะครับพี่น้องนี่ ได้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็แทงยอดแล้วพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือเฮามีการใส่ปุ๋ยหมักเป็นหลักนั่นเองนะครับ นี่ คลุมโคนต้นด้วยฟางข้าวเพื่อรักษาความชื้นนะครับพี่น้อง อ่ะ กล้วยน้ำว้าออกหมากใส่แรงนะครับ นี่คือประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักนะครับพี่น้องนะครับ ยิ่งมีเชื้อไมคอร์ไรซาเกิดขึ้นนำนี่ยิ่งดีนะครับพี่น้อง ยิ่งเป็นการดีนะครับ เพราะว่าจะเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักนั้นมีคุณภาพนะครับ สามารถช่วยให้พืชนำปุ๋ยไปใช้ได้ดียิ่งขึ้น โดยการช่วยเหลือของเชื้อไมคอร์ไรซานะครับ เฮ็ดให้รากพืชสัมผัสกับธาตุอาหารได้ดีขึ้น โดยเฉพาะธาตุฟอสฟอรัสนะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้พ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้เอามาบอกปันฟังเกี่ยวกับปุ๋ยหมักนะครับ ถ้าผู้ใดหมักแล้วมีเชื้อราสีขาวๆเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง เป็นขุยเป็นหยังกะบ่ต้องตกใจ นั่นคือเชื้อราดีนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มของไมคอร์ไรซาก็ได้ ลางเทื่อ